มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโก บทที่สิบข้อที่สามสิบสอง ถึงข้อที่สี่สิบห้าความว่า เวลานั้น บรรดาศิษย์ กำลังเดินขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูเจ้าเสด็จนำเขาไปเขาต่างประหลาดใจ ผู้ติดตามต่างมีความกลัว พระองค์ทรงพาอัครสาวกสิบสองคนออกไปตามลำพังอีกครั้งหนึ่ง ทรงบอกเขา ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ว่า บัดนี้ พวกเรากำลังจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บุตรแห่งมนุษย์ จะถูกมอบให้บรรดามหาสมณะและบรรดาธรรมจารย์ เขาจะตัดสินประหารชีวิตพระองค์ และมอบพระองค์ให้คนต่างชาติสบประมาทเยาะเย้ย ถ่มน้ำลายรดโบยตีและฆ่าเสีย แต่หลังจากนั้นสามวัน พระองค์จะทรงกลับคืนชีพ ยากอบและยอห์นบุตรของเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ข้าพเจ้าทั้งสองปรารถนาให้พระองค์ทรงกระทำตามที่ข้าพเจ้าจะขอนี้ พระองค์ตรัสถามว่า ท่านปรารถนาให้เราทำสิ่งใด ทั้งสอง ทูลตอบว่า ขอโปรดให้ข้าพเจ้าคนหนึ่งนั่งข้างขวา อีกคนหนึ่งนั่งข้างซ้ายของพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์เถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่าน ไม่รู้ว่ากำลังขออะไร ท่านดื่มถ้วยซึ่งเราจะดื่มได้ไหม หรือรับการล้างที่เราจะรับได้หรือไม่ ทั้งสองทูลว่า ได้พระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ถ้วยที่เราจะดื่มนั้นท่านจะได้ดื่ม และการล้างที่เราจะได้รับนั้น ท่านก็จะได้รับ แต่การที่จะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะให้ แต่สงวนไว้ สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ เมื่อได้ยินดังนั้นอัครสาวกอีกสิบคนรู้สึกโกรธยากอบและยอห์น พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกเขาทั้งหมดมาพบตรัสว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่าคนต่างชาติที่คิดว่าตนเป็นหัวหน้า ย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และผู้เป็นใหญ่ ย่อมใช้อำนาจบังคับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่งในหมู่ท่าน ก็จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ทุกคน เพราะ บุตรแห่งมนุษย์มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และ มอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่ เพื่อมวลมนุษย์ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้ บรรดาอัครสาวกแปลกใจยิ่ง เมื่อคิดว่า มีสิ่งใดกำลังรอคอยอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ทั้งนี้เพราะว่าพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์บรรดาอัครสาวก เรื่องที่จะต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงนั่นเอง การสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ไม่ควรเป็นเรื่องน่าแปลกใจสำหรับบรรดาอัครสาวกแต่ในวันนี้พระเยซูเจ้าทรงอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างแจ่มแจ้งว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ แต่น่าเสียดายครับ น่าเสียดายที่บรรดาอัครสาวก ไม่ค่อยได้ฟังว่าพระองค์ตรัสว่าอะไร วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระองค์เป็นพระผู้ไถ่ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่แต่พวกเขาก็คิดว่า พระผู้ไถ่จะเป็นกษัตริย์กษัตริย์ผู้พิชิต พระองค์ตรัสเรื่องการกลับเป็นขึ้นมาจากความตายพวกเขา ได้ยินแต่เรื่องความตาย เนื่องจากพระเยซูเจ้าตรัสเป็นคำอุปมาบ่อยครั้ง บรรดาอัครสาวกอาจจะคิดว่าที่พระองค์ตรัสเรื่องความตายและการกลับเป็นขึ้นมาจากความตายนั้น อาจเป็นคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งพวกเขาไม่ฉลาดพอที่จะเข้าใจในวันนี้ คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ได้บันทึกไว้ว่า ยอห์นกับยากอบมาทูลขอพระเยซูเจ้า ส่วนบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว มารดาของทั้งสองก็จะมาทูลขอด้วย ไม่ถือว่าบันทึกทั้งสองขัดแย้งกัน แม่ลูกเห็นพ้องกันในการทูลขอตำแหน่งอันทรงเกียรติในอาณาจักรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับบรรดาอัครสาวกก็เหมือนกับบรรดาชาวยิวส่วนใหญ่ ในสมัยนั้น ก็คือมีความคิด อันผิดๆเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรของพระผู้ไถ่ ซึ่ง ประกาศกในพระคัมภีร์เดิมพยากรณ์เอาไว้ทำนายเอาไว้ว่า พวกเขาคิดว่าพระเยซูเจ้าจะสถาปนาอาณาจักรฝ่ายโลก ซึ่งจะปลดปล่อยอิสราเอลจากการกดขี่ข่มเหงของโรมัน และยากอบกับจอห์นก็อยากจะได้ตำแหน่งอันทรงเกียรติในอาณาจักรนั้นด้วย แต่อาณาจักรของพระเยซูเจ้าวันนี้ไม่ใช่อาณาจักรของโลกนี้ จุดศูนย์กลางมิได้อยู่ที่พระราชวังหรือการเป็นกษัตริย์ราชบัลลังก์ แต่อยู่ที่ชีวิตจิตใจของบรรดาอัครสาวก เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เข้าใจในข้อนี้จนเมื่อพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพจากความตายแล้วจึงเข้าใจ ยากอบและจอห์นวันนี้ กล่าวว่าตนเต็มใจที่จะทนทุกข์อย่างไรก็ได้เพื่อพระเยซูเจ้าเพื่อพระคริสต์เจ้า แล้วทั้งสองก็ต้องทนทุกข์จริงๆครับ นั่นก็คือยากอบตายเพื่อพระเยซูเจ้า ส่วนจอห์นถูกเนรเทศ เป็นการง่ายครับ เป็นการง่ายที่เราจะพูดว่าเรายอมทนทุกข์ทนทุกอย่างเพื่อพระคริสต์เจ้า ยอมลำบากยอมทุกข์ทนเพื่อพระองค์ แต่เราก็บ่นกันแทบทุกคน คุณผู้ฟังครับหากเราพูดว่าเราเต็มใจทนทุกเรื่องใหญ่ๆเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า เราก็ต้องเต็มใจทนความขัดเคืองรำคาญที่เกิดจากการรับใช้ผู้อื่นด้วย วันนี้พระเยซูเจ้ามิได้เยาะเย้ยยากอบและจอห์นที่ทูลขอครับ หากแต่พระองค์ไม่ได้ให้ตามที่เขาขอ มองย้อนถึงชีวิตของเรามองย้อนถึงตัวเรา เราสามารถที่จะทูลขออะไร จากพระเจ้าอย่างเสรีได้ แต่พระองค์อาจจะไม่ให้เราอย่างที่เราขอก็ได้ นั่นก็หมายความว่าพระองค์ ทรงต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา และแก่เรา นั่นก็คือไม่ใช่ให้แค่สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราทูลขอบางอย่างพระองค์ ไม่ให้ก็เพื่อ ผลดีแก่เรา ยากอบและยอห์นวันนี้อยากได้ตำแหน่งอันสูงสุดในอาณาจักรของพระเยซูเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงได้มาจากการปรนนิบัติรับใช้ผู้อื่น แวดวงธุรกิจองค์กรสถาบันส่วนใหญ่ในโลกนี้วัดความยิ่งใหญ่กันด้วยความสำเร็จเฉพาะตัวเฉพาะอย่าง ส่วนในอาณาจักรของพระคริสตเจ้า การรับใช้คือหนทางหนทางก้าวหน้า ความปรารถนาเป็นหนึ่งเป็นเอก ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากกีดขวาง แทนที่จะหาทางสนองความต้องการของเราเอง แต่วันนี้บทพระวรสารเชิญชวนเรา จงมองหาการรับใช้ผู้อื่นในสิ่งที่เขาต้องการ คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารข้อนี้ นอกจากจะ เผยให้เห็นแรงจูงใจของพระเยซูเจ้าในการ กระทำกิจการต่างๆแล้ว ยังเป็นพื้นฐานสำหรับความรอดของเราด้วย การไถ่กู้หรือสินไถ่ คือสิ่งที่ชดเชยที่จ่ายปลดปล่อยทาส พระเยซูเจ้าทรงจ่ายสินไถ่หรือค่าไถ่ดังกล่าวนี้ให้เรา เนื่องจากเราไม่สามารถจ่ายได้ด้วยตนเอง การสิ้นพระชนของพระองค์ปลดปล่อยเราให้พ้นจากการเป็นทาสบาป บรรดาอัครสาวกก็คิดว่าชีวิต และอำนาจของพระเยซูเจ้า จะช่วยพวกเขาพ้นจากอำนาจของโรมัน วันนี้พระเยซูเจ้าตรัส พระองค์ตรัสว่าการตายของพระองค์จะช่วยพวกเขาพ้นจากบาป ซึ่ง การเป็นทาสของบาปนั้นหนักหนาสาหัส ยิ่งกว่าการเป็นทาสของโรมันเสียอีก ผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนา จะเป็นคนที่หนึ่งในหมู่ท่าน ก็จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ทุกคน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์ จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ